ThanTalk สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ThanTalk Unboxing ครับโดยในวันนี้ครับผมเราก็จะมาทำการ Unbox กล่องสองกล่องใบนี้ครับผมโอ้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ต้องใช้คำว่าค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับผมกับกรณีที่รอครับผมรอของมาส่งบวกกับดองรอคิวในการถ่ายครับผมก็ยังไม่มีเวลาวันหยุดว่างๆมาถ่ายกันนะครับผมซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดพอดีครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องกล่องนี้กันเลยดีกว่าครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับผมที่ค่อนข้างอยากแกะครับผมโดยข้างบนเนี่ยผมรู้แล้วครับว่าข้างบนเนี่ยคืออะไรแต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยถูกจัดส่งจากคิวครับก็เลยแอบสงสัยว่าอยากคืออะไรกันแน่นะเพราะฉะนั้นถ้าเดี๋ยวผมอยากรู้แล้วแหละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าข้างในเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะหน้าที่ถัดไปที่เราจะทำก็คือนี่เลยครับผมพอดีว่ามันมากันนานๆไอ้นี่นี่คือถ้าผมจำไม่ผิดกล่องนี้นี่น่าจะมาจาก bongkoch ครับ bongkoch อันนี้เหมือนเหมือนเขาจะเอาตรงนี้ออกให้ผมแล้วแล้วก็จะมีทางด้านนี้ครับอันนี้ก็คืออันนี้กล่องเบามากอันนี้กล่องเบามากครับผมและถูกส่งมาจากบริษัทดิวคิวดิจิตอลอ่าของ LuckPim อะครับผมมังงะคิวมาเออผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอะไรอะผมผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามาส่งแล้วนะครับผมอันนี้ก็มีอันนี้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็มานานแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอขอเปิดจากกล่อง bongkoch ก่อนแล้วกันเพราะกล่อง bongkoch เนี่ยผมรู้ว่ามันคืออะไรนะครับอันนี้ผมสั่งไปนานแล้วเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเปิดเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับ อ่านี่ครับผมมีกระดาษโปสการ์ดมาให้ด้วยนะครับประมาณว่าขอบคุณที่อุดหนุนลิขสิทธิ์เออสินค้าจากจาก bongkoch นะคะอ่าโอเคแต่ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนละกันแล้วก็อันนี้จะเป็นสิ่งของที่เขาใส่กันกระแทกมานะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตหยิบเฉพาะตัวหนังสือมาแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เอ่อไอ้พวกนี้หลุดออกมาจากลังเท่าไหร่เพราะมันจะเก็บยากนั่นเอง โอเคครับนี่ครับผมได้มาแล้วนะก็ค่อนข้างเป็นแพ็กเกจที่แน่นหนาดีนะครับผมแพ็คมาค่อนข้างดีเลยแหละผมว่านี่ครับผมเขาใช้วิธีการดามมาเอออ๋อให้มาสองใบให้มาสองใบแบบนี้เลยนั่นเองครับอ๋อเขาใช้ทางด้านสำนักพิมพ์ bongkoch เนี่ยจะใช้การดามมาครับผมดามหนังสือเนาะดีมากเลยดีมากเลยเพราะว่าแบบนี้คือหนังสือโอกาสที่จะหลุดไปชนอย่างอื่นเนี่ยจะน้อยนั่นเองครับนี่ก็จะมาหน้าตาแบบนี้เลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับผมหรือก็คือ Orange นั่นเองครับ Orange เนี่ยเป็นหนังสือจากค่าย bongkoch นะครับผมเป็นหนังสือแนวแฟนตาซีด้วยนะครับผม love com แฟนตาซีนิดๆด้วยนะโอเคครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็นี่เลยครับผม Orange เล่มที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ ห้า หกครับผมของ bongkoch เนาะเหมือนจะเป็นหกเล่มจบหรือห้าเล่มจบนี่แหละส่วนเล่มหกนี่จะเป็นเล่มเล่มหกอยู่ไหนอ๋อนี่เล่มหกนี่จะเป็นเล่มภาคอนาคตครับผมก็เหมือนจะห้าเล่มจบเล่มหกเป็นเป็นอนาคตหรือเปล่านะเท่าที่ผมเห็นใน description เขาเขียนไว้นะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะอ่ะเดี๋ยวเราวางไว้ไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับผมถัดมาครับเป็นกล่องนี้เลยครับผมกล่องที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะอันนี้แอบตกใจอยู่เหมือนกันอ๋อ นี่ครับผมท่านผู้ชม ผมรู้แล้วว่ามันคืออะไร อ๋อ มันคือของของแถมจากทางด้าน LuckPim นั่นเองครับ โอเค โอเค ผมรู้แล้วว่ามันคืออะไร ผมถึงว่าแหละผมผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ผมไม่ได้สั่งในมังงะคิวนะ ในคิวดิจิตอลนะทำไมถึงมีมา ของแถมครับผมจากงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ ห้าสิบ ณ วันที่เดือนเมษาครับผม เมษาพฤษภามิถุนาก็ใช้เวลาในการจัดส่ง สอง เดือนเต็มๆนะครับ อืมกลิ่นแบบนี้มาจากดาวนาเมกครับอ่าจัดส่งจากดาวนาเมกนะครับ ถึงว่าถึงว่า สอง เดือนผมผมก็ว่าก็น่าจะใช้เวลาประมาณนะครับผมจากส่วนนี้เป็นอันนี้ผมไม่เคยได้เลยนะเขาเรียกว่าอะไรนะโปสเอ่อโปสเตอร์เออจริง ๆ แล้วผมมองว่าแพ็กเกจเขาทำดูดีขึ้นมามากเลยนะครับแพ็กเกจเขาทำดูดูสดใสดูป้องกันหลาย ๆ อย่างเพิ่มด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ยตา LuckPim มีกล่องป้องกัน ดูเป็นอะไรที่อัปเกรดขึ้นมาครับ ส่วนอันนี้นี่ผมจำไม่ได้แล้วผมเลือกอะไรกันไปนะ ตอนนั้นก็มีอันนี้นะครับผมก็น่าจะน่าจะเลือกมาครับ ส่วนอันนี้ก็ปลอกหมอนครับผมก็จะได้อยู่ประมาณนี้ใช่ไหม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมตอนนู่นนะก็อันนี้เป็นปลอกหมอนครับผมก็อ่ะวางไว้ก่อนครับโอเค ถือว่าวันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นครับผมในการที่ unbox เนาะเพราะว่าตอนแรกนี่มีอีกหลายอย่างที่กะว่าจะทำอยู่เหมือนกันครับผมอย่างหนึ่งก็คือ unbox ก่อน ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันอีกหนึ่งรอบครับผมก็จะได้ทางด้านของ Orange มานะครับผม Orange มาสองอ่าหนึ่งเรื่องจบนั่นค่ะเองครับผมแล้วก็ได้โปสสองอันนี้ผมไม่ชัวร์ผมผมหาที่เปิดยังไงอ๋อนี่นี่เปิดอย่างนี้อ่านี่นี่เปิดอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดออกมาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับผมเรื่องอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับลืมแล้วอ๋อ Dead Alive ครับผม Dead Alive มีเขียนไว้ตรงนี้นะครับผมเป็น Dead Alive สวยงามนะผมมองว่าค่อนข้างสวยงามเลยอ่ะผมก็คงไม่มีโอกาสแขวนหรอกเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตเอามาใส่ไว้ในในกล่องเขาเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะครับดีๆแบบนี้ผมว่าโอเคเลยโอเคเลยถือว่าสำนักพิมพ์มีการปรับตัวนะครับผมเรื่องของการแพคเกจจิ้งสินค้านะอันนี้ต้องต้องถ้าทำดีเราก็ชมครับทำดีเราก็ชมนะสำหรับทางสำนักพิมพ์LuckPim ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีขึ้นครับแต่ว่าเรื่องการจัดส่งเรื่องการขนส่งอะไรนี้ก็ต้องก็ต้องว่ากันไปตามตำหนินะครับผมอ่านี่ก็สวยอยู่นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟัง ThanTalk Unboxing ณวันนี้กันด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งการ unbox ที่อาจจะไม่ได้เยอะมากครับผมแต่ว่าแอบสงสัยครับว่าคืออะไรกันเนาะบวกกับท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยอาจจะเริ่มได้สินค้าพรีเมียมตรงส่วนนี้กันไปบ้างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของแถมต่างๆเนาะยิ่งซื้อเยอะยิ่งจะได้เยอะนั่นเองครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็น Standard Basic ที่เราได้มานั่นเองครับก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนั่นเองครับผมแต่ว่าก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะเพราะฉะนั้นทางด้านนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับแล้ว Unboxing ถัดไปจะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ThanTalkหมดเวลาแล้วครับผมบ๊ายบาย